ทำสะพานเรียบร้อยเลยนะนี่ตรงนี้ ยังไม่มีคนมาถ่ายรูปเท่าไหร่แน่ โอ้นี่ BTS รถไฟ BTS โอ้ยตรงนี้สวยแบงคอกไอเนี่ย ตรงแยกปทุมวัน ที่อุดรกรุงเทพ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ห้าง The Market นะครับราชประสงค์นะเดี๋ยวกำลังจะไป street art นะครับที่อยู่ด้านหลังห้าง The Market นะเดี๋ยวผมจะพาเดินออกไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ตรง คลองแสนแสบนะครับ ตรงฝั่งที่จะไปชิดลมนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าห้างแล้วก็เดินลงข้างล่างไปก่อนนะครับ ตามเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้นหนึ่งนะครับชั้นล่างนะ ชั้น G เนาะชั้น G นะครับเดี๋ยวเราจะไปออกด้านหลังนะครับเดินตรงเข้าไปเลยนะครับสุด ก่อนห้องน้ำ โอเคเดี๋ยวเราออกทางซ้ายนี้นะครับ เฮ้ยมีตัวการ์ตูนอะไรด้วยนะมันมีงานหรือเปล่านะ เนาะ
เออมีงาน
อันนี้เดินมาข้างหลังแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปทางซ้ายนะ เนี่ยมันจะมีสะพานตรงเนี้ยเพื่อนๆแล้วเราก็เดินลงไปนะมันจะมี street art ช่วงนี้ฮะช่วงนี้ ไปเดี๋ยวเดินต่อไปนะครับ โอเคตรงนี้เดินเข้ามาตรงนี้มันจะตรงนี้ก็คือเป็นคลองแสนแสบแล้วนะครับเพื่อนๆมองมาทางนี้นะมันจะมีสะพานอยู่เดี๋ยวเราจะเดินลงตรงนี้ตรงสะพานเขียวๆนะครับ ทำสะพานเรียบร้อยเลยนะนี่ตรงนี้ ยังไม่มีคนมาถ่ายรูปเท่าไหร่แน่เป็นแลนด์มาร์คใหม่ โอเค
แล้วเขาก็วาด
ใช่มันเป็น street art นิดนึงเดี๋ยวเดินมาดูหน่อยนะ ตรงนี้เดินระวังนิดนึงนะครับ
นี่ไง street art
<laughs> เอาตรงบันไดถ่ายตรงบันไดก่อนเป็นรูปปลานะครับปลาคาร์ฟ โอ้สวนกันอีกแล้ว
อันนี้คืออะไรบ่อดักขยะ
โอ้ไม่มีคนเลยอ่ะลำนี้ อันนี้เป็นพอดีผมนั่งเรือผ่านนะครับตอนไปเดอะมอลล์บางกะปิอ่ะก็จะเห็นเป็นรูป มันสวยดีก็เลย <laughs> มันก็ไม่มีอะไรมากนะแต่ตอนเย็นคือก็อากาศมันดีนะ ก็เลยอยากมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ห่างหลังห้าง เดอะมาร์เก็ตนะเดอะมาร์เก็ตประตูน้ำตรงนี้นะครับ
โรงแรมม็อกซี่ สยามพารากอน
อ๋อสปอนเซอร์เยอะเหมือนกันเดี๋ยวนี้ <laughs> ใช่ไหม มันมีสปอนเซอร์นะเนี่ย โอ้นี่ BTS รถไฟ BTS โอ้นี่เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์ โอ้ยตรงนี้สวยแบงคอกไอเนี่ย ตรงแยกปทุมวัน ตัวนี้ตลกเนาะดูหน้ามันเลย
อะไรอ่ะชิมารุ
นี่ตรง ชิมารุ นี่สถานี รถไฟหัวลำโพงนะครับกรุงเทพ
อุดรกรุงเทพ
ที่อุดรกรุงเทพ
มาอีกแล้วจ้า
โอเคตรงนี้ก็ถือว่าหมดแล้วนะครับของ street art นะ แต่นี้ตรงมันจะมีตรงนี้อีกอันหนึ่งเป็น สะพานลงมานะครับเป็นรูปดอกบัวนะ ตรงนี้เป็นท่าเรือชิดลมนะครับ เรือมาตลอดเลยตอนนี้เวลาช่วงเกือบ6 โมงอ่ะ ส่วน15 นาทีคืออะไรวะ
อะไรอะสวน15 นาที
นั่นน่ะสิ ส่วน15 นาที ตรงนี้ชื่อเนี่ยสะพานชิดลมนะ ลมเย็นดีอ่ะ เนี่ยมีเรือมาลำหนึ่ง
แต่มันต้อง
อุ้ยมีเรือมีรูปด้วยนะเขาทำเป็นรูปไหนเห็นปะบนหลังคา โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ